ทีนี้ขออนุญาตคุณสาธิตเราไล่เรียงคลัสเตอร์ที่เป็นข่าวในช่วงวันสองวันที่ผ่านมาสักหน่อยนึงแล้วกันนะที่หลายพื้นที่เริ่มออกข่าวแล้วก็ดูเหมือนว่าสถานการณ์น่าเป็นห่วงพอสมควรยกตัวอย่างอ่ะเริ่มจากเชียงใหม่เชียงใหม่นี่ตลาดเมืองใหม่มันลุกลามบานปลายไปหลายยี่สิบคลัสเตอร์เป็นสิบกว่าคลัสเตอร์แล้วบางคลัสเตอร์อาจจะจำนวนผู้ติดเชื้อน้อยหน่อยแต่บางคลัสเตอร์ก็เยอะหน่อยตอนนี้สถานการณ์ที่เชียงใหม่เนี่ยทางสธ.ประเมินไว้ว่ายังไงบ้างฮะ
เอ่อจริงๆต้องต้องเรียนเรียนผ่านรายการ The Standard เลยว่าการที่เราจำลองไอ้ฉากทัศน์ของการผ่อนคลายแล้วก็เอ่อเขาเรียกว่าไอ้ประชาชนที่อยู่ในระหว่างการเก็บกดและก็อัดอั้นเนี่ยนะครับพอมันมีการผ่อนคลายเนี่ยมันจะทำให้เกิดการติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ
ครับ อืม ครับ
เอ่อผลก็ปรากฏเหมือนที่เชียงใหม่ซึ่งอาจจะต้องเกิดในกรณีแบบนี้อีกหลายพื้นที่ในแบบ
อืม อืม
ในแบบคลัสเตอร์ลักษณะอาจจะเป็นตลาดหรืออาจจะเป็นร้านอาหารหรืออาจจะเป็นโรงเรียนนะ
ครับ
ครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยสถานการณ์วันนี้เนี่ยมันอาจจะดีกว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงที่ก่อนหน้านี้เพราะว่าการฉีดวัคซีนไปได้ระดับหนึ่งนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยการเกิดคลัสเตอร์เนี่ยย่อมจะเกิดขึ้นนะครับแต่เราเราคำนวณว่าวัคซีนที่สามารถครอบคลุมได้มากพอในระยะเวลาประมาณเดือนพฤศจิกาธันวาเนี่ยทำให้การติดเชื้อเนี่ยเป็นการติดเชื้อในลักษณะที่มีไม่ไม่มีอาการรุนแรงและเราถ้าเราทำให้เขาเข้า
ครับ อืม
Home Isolation หรือถ้าเราให้เขามี ซี ไอ
ครับ
สถานการณ์การจัดการเตียงหรือการดูแลผู้ป่วยหนักเนี่ยจะไม่เหมือนกับที่ผ่านมาที่
อืม
มีสภาพวุ่นวายเหมือนผ่านมาเพราะฉะนั้นเนี่ยในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่เชียงใหม่ในคลัสเตอร์นั้นอาจจะมีเกิดขึ้นในอนาคตนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามจึงต้องจำเป็นต้องเรียนบอกว่ากรณีการนี้ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ติดเชื้อแต่เพียงแต่ว่าป้องกันอาการรุนแรงก็ขอให้ทุกคนได้ป้องกันระมัดระวังให้เต็มที่แต่ถ้ามันหลุด
ครับ อืม ครับ
รอดไปก็เป็นหน้าที่ของสาธารณสุขที่จะไปควบคุมและใช้มาตรการในแต่ละคลัสเตอร์เช่นถ้าเป็นคลัสเตอร์โรงงานซึ่งฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยเราก็จะมีวิธีการที่ออกแบบไว้อีกแบบหนึ่งนะครับหรือว่าเป็นคลัสเตอร์นี้จะเข้าไปควบคุมในลักษณะที่ทำ Home Isolation หรือทำ ซี ไอ นะครับโรงงานก็อาจจะทำเป็นเป็นนะครับหรือในส่วนอื่นก็อาจจะต้องทำเป็นลักษณะการควบคุมเป็นเขาเรียกว่าเอาที่มีเอ่อ
อืม
local quarantine ก็คือว่าผู้สัมผัสเสี่ยงสูงก็ต้องย้อนกลับมาเอาไปเก็บเอาไปกักเพื่อไม่ให้ไปมีการแพร่ระบาดซึ่งอันนี้ก็ต้องตามตามจัดการในแต่ละคลัสเตอร์ที่มีความแตกต่างกันออกไปแต่ว่าสถานการณ์
ครับ อืมๆ ครับ
จะคล้ายๆของเดิมแต่ว่าจะไม่คนอาการหนักจะไม่เหมือนเดิมครับ